สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับเกมมี่นะครับกับรายการ Aerosmith Steve Vai ในตอนที่ 15 นะฮะห่างหายจากภาค 14 ไป ร่วม 2 เดือนนะฮะตอนนี้ก็ อยู่กับนี่เลย เทพโจนะฮะ วันนี้มีอะไรจะ ฝากความคิดถึงถึงแฟนๆไหมฮะหายไปนาน
ก็ ยังคงคิดถึงเกมแล้วก็ยังคงที่จะมีอุดมการณ์เดิมนั่นคือ การแก้ปัญหาในทาง วิปัสสนาในขณะที่ผมกรรมฐานอยู่ในทางโลกนะฮะก็คือกรรมฐานอยู่ในวัฏสงสารอยู่แต่แก้ปัญหา ก็คือว่าช่วยทุกคนให้ได้มีความรู้ทางพระธรรมแล้วก็ สติปัญญาที่แสงสว่างในชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณนะ
ผมเริ่มยาวนะเหมือนพี่ตูนตอนเล่นคอนเสิร์ต Live in Calm เลย แหมหล่อเชียตุ้มหูไหนโชว์ตุ้มหูหน่อย อันนี้ได้มาจากไหนครับ
อันนี้ผมหามาจากผมไปพิจารณามาจาก สถานที่ที่ผมอยู่นั่นคือตลาดสุรนครนะโคราชนะครับ
อ๋อ
มหานครราชสีมา
โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้สั้นๆนะฮะไม่เยอะ เข้าประเด็นเลยดีกว่าตอนนี้ ประเด็นที่หลายๆคนจับตามองอยู่ก็น่าจะหนีไม่พ้นกรณีของเณรคำรู้จักเณรคำไหมฮะ
ผมเห็นผ่านทางทีวีอยู่แล้วก็รู้ถึงปัญหาของเขาดีนะฮะขอบคุณนะ
อ่ะไหนลองพูดหน่อยว่าทำไมเขาถึงเป็นที่สนใจในสังคมตอนนี้นะฮะทำไมเขาถึงมีเงินเยอะแยะซื้อรถคันละหลายล้านทีละเป็นสิบสิบคันเลยนะฮะเขาเอาเงินมาจากไหนอะไรยังไงครับ
ก็คือว่าเป็นเงินทาง ศาสนานั่นหมายความว่าเขาเป็นเงินของทาง เป็นปัจจัยทางศาสนาที่เขา ดูแลอยู่นะนั่นคือว่าของทางสายกลางนะของเป็นปัจจัยทางสายกลางเพื่อที่จะช่วยเหลือ มูลที่ต่างๆแล้วก็ วัดวารามที่ ชำรุดในแผ่นดินไทยนะฮะ
แต่เขาเอาไปซื้อรถนะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของ ทางสงฆ์นะไม่เป็นไรนะฮะ
อาทิตย์โจว่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะฮะ นะฮะ ตอนนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็น ที่จับตามองในกลุ่มวัยรุ่นไม่ใช่แค่วัยรุ่นนะฮะคนส่วนมากก็จับตามองอยู่เหมือนกันเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งนะฮะฉายทางเคเบิลช่อง GMM1 นะฮะเรื่องนั้นคือ hormones เคยดูเรื่อง hormones ไหม
อ๋อไม่นะไม่นะ
ไม่เคยนะฮะ
ไม่ค่อยที่จะศึกษาทางโลกมากเท่าไหร่นักนั่นคือว่า ก็คือว่าผม มีแสงสว่างในปัญญาดีนะฮะครับแสงสว่างปัญญาในพอสมควรนะฮะพอที่จะเอาตัวรอดจาก วิกฤตการณ์ต่างๆภายในสังคมหรือว่าเหตุการณ์ทางธรรมชาติ ในโลกนะขอบคุณมาก
อ่ะไหนๆก็ไม่เคยดูนะฮะแต่เราจะถามนะฮะผมเชื่อว่าเทพโจมีคำตอบให้เราแน่นอนนะฮะ ในเรื่อง Hormones นี่ก็จะพูดถึงชีวิตของนักเรียนมัธยมนะฮะสัดส่วนใหญ่นะฮะจะมาถามกันเลยสไปซ์นะฮะในตอนสุดท้ายนะสไปซ์จะได้กับสมพงษ์ไหมฮะ
ก็นั่นคือว่า สมพงษ์ก็มีใจฝักใฝ่ทางด้าน พระธรรมหรือเปล่าหรือว่าเขาฝักใฝ่ทางโลกอยู่นั่นคือคำตอบของเขามันอยู่ที่ตัวเขาเองนะฮะที่เขาจะสามารถตอบได้นั่นคือนี่คือแง่คิดในการพิจารณาว่า เราจะเข้า อยู่ ช่วยเหลือทางโลกก็คือว่าใช้ ศาสนาจะเขาจะเข้าวงการศาสนาหรือเปล่าเพื่อช่วยเหลือทางโลกหรือว่าเขาจะใช้ชีวิตต่อไปก็ไม่แตกต่างกันนะฮะแต่การปฏิบัตินั่นคือว่า ก็คือสวรรค์นิพพานนั่นก็คือแผ่นดินเดียวกันนะฮะครับ
ไปนู่นเลยอ่ะนะฮะเอาที่ผ่านมาเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมานะฮะ manchester united นะฮะเดินทางมาเตะกับ ทีมสิงห์ออลสตาร์นะฮะก็คือรวมดาราไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะ แต่ว่าแมนยูนี่แพ้ไป1-0ทำไมแมนยูถึงแพ้ครับ
กีฬามีแพ้ชนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะไม่เป็นไรนะนั่นคือ วิธีการทางการแก้ไขของ manchester united นะฮะ แต่เขาจะแก้ไขอย่างไรนั่นดูกันต่อไปนะครับ
นะฮะคิดอย่างไรกับการมาคุมทีมของเดวิดมอยส์ฮะ
ก็โค้ชทุกคนในโลกก็คือว่า เป็นฟุตบอลระดับโลกนั่นหมายความว่าเขาก็ เก่งนะฮะเก่งแล้วก็ คงจะไม่แตกต่างกันแต่ว่าอยู่ที่ว่า ไอ้เรื่องเรื่องของการเป็นแชมป์ฟุตบอลการชนะในการแข่งแต่ละสนามนะนั่นหมายความว่า อยู่ที่ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในแต่ละทีมนะฮะ แล้วก็การฝึกฝนนะฮะนั่นหมายความว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นทางโลกนั่นคือการใช้ชีวิตในวัฏสงสารหรือว่าการเข้าสู่วงการศาสนาก็ลักษณะเดียวกันนะฮะ อยู่ที่ว่าแสงสว่างในปัญญาแล้วก็ การปฏิบัตินะครับ
แล้วฤดูกาลนี้แมนยูจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกไหมฮะ
อันนั้นเป็นเรื่องของ ก็คือว่าเขาต้องการที่จะ เรียนรู้ก็คือว่าเขารักทางนี้นะฮะก็คือว่าทุกคนในวงการนี้เขารักทางนี้ แล้วก็เขาชอบทางนี้แล้วก็หมายความว่า นั่นคือ ชื่อเสียงของแต่ละประเทศเพื่อที่จะ หาข้อมูลเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคือการเล่นกีฬานะกีฬาเป็นสิ่งที่ดีเป็นยาวิเศษนะครับ
อ่ะนะฮะปีนี้มี ทีมยักษ์ใหญ่มาเตะกับ สิงห์ออลสตาร์แล้วก็ประเทศไทยนะฮะทีมชาติไทยถึง 4 ทีมด้วยกันนะฮะก็มี manchester united นะฮะเตะไปแล้วแล้วก็จะมีเชลซีนะฮะแล้วก็จะมีบาร์เซโลนาแล้วก็ลิเวอร์พูลที่จะเตะกับทีมชาติไทยนะฮะแมนยูนี่มีถ้วยพรีเมียร์ลีกมานะฮะเชลซีก็มีถ้วยยูโรป้านะฮะ แล้วก็ เฮ้ยบาร์ซ่าได้แชมป์อะไรปะ ปีนี้ ได้แชมป์ลีกนะฮะลิเวอร์พูลจะเอาอะไรมาโชว์ครับที่ประเทศไทยฮะ
ก็คือว่าเขาจะมาศึกษาดูว่าฟุตบอลไทยที่เงียบหายไปจากวงการฟุตบอลโลกมานานนั่นหมายความว่า เขามีข้อมูลเขาคือว่าการศึกษา เกี่ยวกับทางด้านการกีฬาของเมืองไทยเพื่อที่จะไปปรับหรือว่าการหรือว่าแก้ไขปัญหาภายในทีมเขาหรือว่าทุกๆทีมที่ เล่นฟุตบอลอยู่นะครับ
อ่ะนะฮะคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะทีมชาติไทยได้ปะ
อันนั้นเป็นเรื่องของการกีฬานะฮะก็คือว่า ผมจะไม่พูดถึงหลักการแบบนี้เพราะว่า เป็นเรื่องของ การ มันเป็นเรื่องของการเป็นสิ่งที่ ทุกคนผมเข้าใจว่าทุกคนชอบฟุตบอลนะฮะแต่ว่า ประวัติศาสตร์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นนั่นคือยกตัวอย่างเช่นการที่เราผิดหวังในชีวิตอะไรบางอย่างนั่นหมายความว่านั่นคืออุปสรรคปัญหาในการ แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ การปฏิบัติของ เขาหรือว่าของเราของเราก็คือทางศาสนาส่วนของเขาคือการกีฬานะฮะ
วนเข้าเรื่องศาสนาอีกจนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟุตบอลหรือเรื่องภาพยนตร์เรื่องซีรีส์อะไรต่างๆเราสามารถวนมาเรื่องศาสนาได้ทั้งหมดเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายกันเลยดีกว่าวันนี้เวลามีน้อยนะฮะอยากจะให้เทพโจฝากข้อคิดคำคมในแบบฉบับของเทพโจเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะฮะในคลิปนี้มีคำพูดอะไรจะฝากถึงแฟนๆทุกๆคนไหมฮะ
ผมขอย้ำในแง่นี้เลยนะฮะที่อย่างเช่นครูบาอาจารย์เก่าๆท่านเคย สอนเคยบอกเคยเทศนาอบรมมาแล้วนั่นคือหลักการของศาสนาข้อหนึ่งอีกที่เราจะขาดไม่ได้เลยนั่นคือ การให้ทำทานชนะการให้ทั้งปวงนะขอบคุณมากนะ
ยังเฉียบคมเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็ทิ้งท้ายไปกับท่าปล่อยใยของเทพโจอีกสักหนึ่งทีละ โอ้โหมีพลิกมือด้วย นี่แน่อ๋อ วันนี้มาในชุดทหารนะฮะถ้าออกไปทางเหมือนจะยิงปืนยังไงสักอย่างหนึ่ง นะฮะโอเควันนี้สั้นๆนะฮะจะได้ใจความพอสมควรนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่กับเทพโจและรายการ Aerosmith Steve Vai ในภาคต่อๆไปนะฮะแต่ว่าเมื่อไรยังไม่รู้ช่วงนี้งานยุ่งๆนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เมื่อ คุณพร้อมและผมพร้อม นะฮะวันนี้ลาไปก่อนกับผมเกมมี่และเทพโจกับรายการ
aerosmith Steve Vai นะ
สวัสดี
บ๊ายบาย
ปอยไอเกีย